สวัสดีครับ วันนี้มาพบในรายการลุงซ่อมคอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมต้องขออภัยนะครับ จริงๆวันนี้จะเป็นคลิปเรื่องการลงทะเบียนของ Canon แต่ปรากฏว่าเว็บของ Canon วันนี้ได้ล่ม ก็เลยไม่สามารถจะถ่ายคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ก็เลยจะมาแทรกคลิปที่เอาไว้เป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้งาน เคยประสบปัญหาไหมครับ เวลาเราต้องการติดตั้งโปรแกรมบางส่วนที่เป็นโปรแกรมฟรีที่เราต้องการใช้งานเนี่ย แล้วปรากฏว่าเราต้องยกไปให้ร้านทำข้อแรก ข้อสอง ซอฟต์แวร์เถื่อนมีปัญหาถูกไหมครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์เถื่อนเนี่ยก็คือนำพาเรื่องไวรัสเข้ามาทำให้เครื่องอาจจะติดไวรัสโดยไม่มีเหตุและผล ดังนั้นเราจะมี website ไหนที่ใช้แล้วปลอดภัยและสามารถติดตั้งด้วยตัวเองได้ในยามฉุกเฉินนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกันนะครับว่าเป็น website ชื่ออะไรนะครับ website ที่ผมจะพานำเข้าไปนะครับ ชื่อว่า website nicknight dot com นะครับ ซึ่งโปรแกรม website nicknight dot com เนี่ยมีมานานแล้วนะครับ เป็นเป็น website ที่ผมเอาไว้ใช้ในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ โดยปกติท่านจะเห็นว่ามันมีซอฟต์แวร์หลายตัวที่จำเป็นเช่น Browser Document Message นะครับ Security Media Runtime อะไรอีกจีปาถะนะครับ การใช้งานไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ถ้าเราต้องการใช้โปรแกรมตัวไหน เราเพียงแต่ติ๊กเข้าไปนะครับ เช่นยกตัวอย่างอย่างตอนนี้ผมต้องการตัวใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า ซี ดี Terra Copy ก็ได้ Terra Copy นะครับ ผมอยากใช้โปรแกรมตัวนี้ จากนั้นผมก็ทำการ get เข้าไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งโปรแกรมมันจะขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมารันด้านด้านนี้ละ เราเพียงแต่กด Open ขึ้นมาปุ๊บ มันจะให้กดรัน ช่วงที่รันเราก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไร ไปนั่งทำงานทำนู่นทำนี่ได้เลย เพราะว่าโปรแกรมมันก็จะทำการติดตั้งโดยอัตโนมัติให้เราโดยไม่จำเป็นจะต้องตรวจสอบอะไรนะครับ ซอฟต์แวร์ทุกตัวที่ใช้งานตัวนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ถูกต้องไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ ดังนั้นเราสามารถจะติดตั้งใช้งานได้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องนำเครื่องมาซ่อมโดยกระทันหัน เช่นบางทีเราอาจจะมีปัญหาว่าไฟล์ พี ดี เอฟ เปิดไม่ได้ หรือเราต้องการใช้งานกับโปรแกรมอ่าอย่างเช่นตัวนี้ก็ได้ครับที่ผมจะใช้บ่อยกับลูกค้าที่เจอปัญหาไวรัสอ่าเป็นประเภท Malware เนี่ยครับเนี่ยครับ Malwarebytes เราสามารถติ๊ก Malwarebytes ปุ๊บ แล้วเราก็กด get your Nicknight ทันที เห็นไหมครับ โปรแกรมนี้มีหลากหลายนะครับ แล้วก็สะดวกทุกตัวปลอดภัย ไม่มีไวรัส ข้อแรก ข้อสอง เป็นซอฟต์แวร์ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปค้นหา มันลิงก์มาให้ใช้ได้เลยนะครับ ดังนั้นซอฟต์แวร์ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ เว็บนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงซ่อมคอมด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น สำหรับเสริมวันนี้แทนตัวเรื่องการลงทะเบียนนะครับ เนื่องจากวันนี้เว็บไซต์ Canon ล่มจึงไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ เราจะมีคลิปดีๆให้ทุกท่านในครั้งต่อไปนะครับ ฝากขอบคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ